วันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับ อยู่กันในแมปกุหลาบที่จืดจาง บึงแบ็ควอเตอร์ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะ กฎของเกมมีอยู่ว่าเราต้องปั่นไฟครบ5เครื่องนะครับ แล้วจะมีฆาตกรมาคอยวิ่งตามเรา แม้เราปั่นไฟได้สำเร็จนะ กระต่ายไง มีฆาตกรมาแล้วไง เสียงน่ากลัวซะด้วยไง เฮ้ย มาแล้ว เจอเลยมาถึง เอาเรื่อง ไล่ด้วย มาครับ ถ้าแน่ มีการดักนี้ด้วย วิ่งวนก่อน วนก่อน ไม่โดน ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ไม่ถูกต้อง เอาละครับ เอาละครับ วนเร็วยาวอ่ะ อย่างเงี้ย ยาวๆ เข้านี่ก่อนเลยไง ไม่พับไม้ ยังไม่พับไง แล้วก็ก้าวข้ามความเจ็บปวดตามมาไง อะไรครับ น้อง ทางนี้ต่อครับ จากไปเลยไง เอาเรื่อง หายไปเลยครับ มาถึงก็ตื่นเต้นเลยไง เฮ้ย ไม่ใช่ขวานล้มซะด้วย เอาเรื่อง ถ้าเป็นขวานแดงจะปาทีเดียวล้มนะ แต่ขวานเขาจะมีแค่อันเดียว ต้องคอยเปิดตู้เก็บขวานเรื่อยๆนะ เฮ้ย ล้มแล้ว อยู่ตรงไหน นั่นจะเป็นที่ไกลแสนไกลตรงนั้นนั่นเอง ปั่นในเรือเหาะเลยไงเรา แขวนแล้วด้วย พี่จีนโดนแล้วไง ยูนิคอร์นก็มีด้วยนะ ปั่นกันอยู่2คนซะด้วย เฮ้ย ตรงนั้นหรือเปล่า เสร็จแล้ว1เครื่อง เอาเรื่อง ได้โย ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย เจอยูนิคอร์นแล้ว เราปั่นไฟอยู่จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปช่วยนะครับ คนเราจะโดนแขวนได้แค่2เฟสนะครับ เฟสที่3จะถึงกับขิดเลยไง ตุยเลย เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาชีวิตไว้ พอเราปั่นไฟครบ5เครื่องแล้วเราก็เปิดประตูทางออกนะครับ จะออกจากเกมได้เลย กลายเป็นผู้ชนะไง ล้มแล้วตรงนู้นเอง เราปั่นไฟสักเครื่องเดียวแล้วเราก็ไปไล่เล่นกับฆาตกรดีกว่า เสร็จแล้ว1เครื่องครับ แล้วก็ปูน มาเลยมาเลย ที่มาแล้วน้อง พร้อม จังหวะนี้พร้อมแล้ว เฮ้ย วิ่งมาเจอไง เฮ้ย อุ้ยไม่โดน นะครับ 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 อุ้ย โอ้โห โดนจนได้ ลากไปเล่นที่เดิมไงครับ เฮ้ย ไม่โดน อย่าพึ่ง เฮ้ย อุ้ย ตามด้วย มาครับผม มาครับ มาครับ เฮ้ย อยู่ข้างหลังเรา อ่ะ โอ้โห ลนไปหน่อย จังหวะลนไง ใส่หน้ากากซะด้วย เฮ้ย โหดมาก จังหวะลนไง ไม่ได้แล้วเอาลงห้องวีซะด้วย เอาเรื่องเลยแบบนี้เพื่อน ต้องมาช่วยนะครับ ขึ้นไปแล้วไปไล่ใครต่อ ตอนนั้นปั่นกันอยู่2คน อีกคนหนึ่งคนที่3ก็ปั่นอยู่ มีดึงออกจากเครื่องแล้วมีออกจากเครื่องแล้วคนหนึ่ง เหมือนจะเข้าใกล้เราไงจะเข้ามาช่วยเราแน่นอนดูจากทรง หรือว่าเจอฆาตกรเอ้ยเจอฆาตกร อีกคนหนึ่งลุกมาเลยครับสวย สั่งได้ดั่งใจจริงๆ รู้งานเนี่ยเป็นงานเป็นงานคนนี้เป็นงาน เรียบร้อย ล้มแล้วฆาตกรมันปาแม่นนะดิ มันโหด มาดึงแล้ว ขอบคุณครับ ไปลุยกันครับ หิวหน่อยครับผม นี่แหละมันต้องอย่างนั้นไม่ได้เล่นนานแล้ว แต่มึนไง เอาเรื่อง เฮ้ย หวานผ่านหน้า เอาเรื่อง เฮ้ยไล่ต่อครับ เราไปช่วยเพื่อนคนนี้กันดีกว่า มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับผม ปึ๊บลงมาครับ หิวก่อนเลย หิวก่อนหิวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นกัน เฮ้ยล้มแล้ว ต้องลากมาเล่นแถวบ้านเล็กอะบ้านเล็กก็มีไม้อยู่ ชอบมากเลยวนบ้านเล็กเนี่ย ได้หลายรอบดี ปุ๊บเรียบร้อยหิวเสร็จครับ เฮ้ยเสร็จอีกหนึ่งเครื่องเหลือ2เครื่องแล้วดูจากซ้ายไง เหลือ2เครื่องแล้ว เอาเรื่อง อยู่ไหนแล้วอะ อันแน่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เฮ้ยดวงจันทร์วันนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  มานี่ครับนอน เอาระเบิด เรียบร้อยเลย ตาบอด ตาบอดแล้วจากไปไง เฮ้ยปลาใส่คนนู้น ต้องเราโอ้โหอีกคนนึงปั่นให้อะดิ ต้องไปช่วยเองแล้วจังหวะนี้ มาช่วยแล้วครับมาช่วยแล้วครับห้องวีเหมือนกันนี่นา เอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าลงมาทางนี้ มาช่วยแล้วครับ ไปครับ เฮ้ยเสียงมาทางนี้ เฮ้ย ใกล้มาก แล้วก็อยู่ตรงนี้เอง เฮ้ย โหดจริง อุ้ยโดนด้วย ไฟฉายครับ เฮ้ยมันมีไลท์บอล เอาเรื่อง ไลท์บอลกันแสงกันไฟฟ้า กันไฟฉายไง โอ้โห โหด perk มาโหดมาก เดี๋ยว2เครื่องแล้ว เดี๋ยวต้องล่อไว้แถวนี้ จะได้ลากไปเล่นบ้านเล็กได้ แน่เห็นเราแล้ว อุ้ยเฉียวหัวนิดเดียวเอง มาครับ อะไรครับ อะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ เฮ้ยโอ้โหมันหลอกอย่างนี้อีกแล้วไปก่อนต้องหนีแล้ว เฮ้ยชุบเฮ้ยหลบได้ครับหลบแบบไม่ได้มองหลังด้วยปึ๊บไม่โดน เอาเรื่อง เฮ้ยโอ้โหปลาเพื่อ ปลาเพื่อ ทำอุ้ยโดนได้ไงวะ โอ้โหตกใจหมดเลยจังหวะลนมาก ด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยไงแต่เรากากไงประเด็น แล้วเราก็โดนห้องวีเหมือนกันหรือเปล่า ไม่ใช่เว้ย แต่แล้ว เขาป่าแม่นมากนะครับฆาตกรตัวนี้ อย่างโหด ส่องไฟแล้วไม่บอดซะด้วยไลท์บอลไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว ดึงเลยไงจังหวะนี้สวยงามมากครับอยู่เลยครับผม อยู่กันเลยฟิว เรียบร้อย แล้วไงต่อครับได้ยินเสียงคนร้องอยู่แถวนี้ จะบอกนะเอาเรื่องเอาเรื่อง มาครับน้อง พี่พอจะรู้สเต็ปน้องแล้ว พี่พอรู้พี่พอรู้ อะไรครับ อะไรครับ นี่แหละครับ อะไรครับ อะไรครับผม อะไรนะครับเปิดตู้เก็บขวานครับ แล้วก็เข้าทางนั้นครับผม มาต่อมาต่อ อะไรครับอะไรครับ งงครับงง งงเลยทีนี้ จังหวะนี้ไง ไม่โดนไม่โดนนะครับ นะครับนะครับนะครับวนนี้ก่อน อะไรอะไรครับ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยโอ้โหต้องโดนตีว่ะเราต้องโดนตีหนึ่งครั้งไม่เป็นไรนะครับ โดนแล้วโดนแล้วไล่ต่อซะด้วย อ้าวเลี่ยง ยังไงครับ อันนี้ดูหน้าต่างก่อนหายล็อกยัง หายแล้วโดดได้ ปึ๊บ อะไรครับไม่โดน ล็อกเลยไงเอาเรื่อง เฮ้ยค้อน ไม่โดน เดทานะครับ เดทานะครับผม อะไรครับอะไรครับอันนี้ครับผม อ๋อโอ้โหไม่น่าเลย ออกไปเล่นด้วยเองแต่เพื่อนกำลังจะปั่นไฟสำเร็จแล้ว สุดยอดไปเลย มันอยู่มันอยู่ อุ้ยเพื่อนถอนเสาให้เอาเรื่อง อ้าววางเลยไง จบเลยแบบนี้ ยังยื้อได้อีกหน่อย เพื่อนถอนเสาแล้วจากไปเลย ยังเพียงพอกับให้เราลุกเองไง จังหวะนี้เรามีลุกเองนะครับ perk เราขวามือนะครับ skill ที่เอามาใช้เล่นกับฆาตกรไง แล้วก็ไล่เพื่อนคนนู้นแล้วเราก็ลุกเลยไงครับ เอาเรื่อง ไล่ยาว ตอนจังหวะนี้เราต้องหาเนียนขอบ map ไงเพื่อรอดชีวิต เฮ้ยเปิดประตูแล้ว ตู้อยู่ไหนวะ ตู้อยู่ไหนครับ เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะครับ เฮ้ยไม่เห็นด้วย ขอบคุณครับ step ขอบ map เจอ step ขอบ map เข้าให้ ประตูนี้ซะด้วยเอาเรื่อง รอดแล้วครับยังไงผมก็รอดเด็ดขาดครับผม ดูจากทรงแล้ว มาครับน้องโอ้ยชึบไม่โดน ไม่โดนนะครับเฮ้ยออกแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว